ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำท่วมฝนแล้งเป็นมาร้อยชั่วโคตรคนแล้วแต่วันนี้การแก้ไขปัญหาใช้เวลาสั้นลงนะ <laughs> จะบอกให้
ทุกอย่างที่ทำไปเพื่อ
ประเทศชาติ
ประเทศชาติและประชาชน
ประชาชน
ช่วยกันหน่อยพี่น้องชาวไทย คนเมืองใต้เขานองน้ำตา
มจ.
มั่นใจ
พอภาคเหนืออีสานและภาคกลางเข้าสู่ฤดูหนาวฤดูฝนน้ำท่วมน้ำหลากก็ท่วมใส่ภาคใต้เป็นมาอย่างนี้หลายชั่วโคตรคนแล้วมาฟังเสียงของผู้รับผิดชอบตอนหัวของภาคใต้
ทันกับความเดือดร้อนของเขาไหม
เครื่องไม้เครื่องมือลงไป 80% แล้วเหลือ 20% ทันแน่นอนครับช่วยเหลือทันแน่นอนภายในอาทิตย์นี้เครื่องไม้เครื่องมือจะลงไปอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดแล้ว
ทุกวันนี้สั่งทีมงานให้ standby 24 เลยพร้อมเผชิญเหตุตลอดเวลา
ครับ
ถ้าเกิดการเผชิญเหตุเจ้าที่ไปถึงใน 1 ชั่วโมง เครื่องจักรไปถึงประมาณ 7 ชั่วโมง พร้อมปฏิบัติการได้เลย มีความมั่นใจ
นี่คืออีกผู้หนึ่งที่ต้องเอาเครื่องจักรกลของกรมชลประทานมาช่วยชาวบ้านตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส
ทางใต้น้ำเริ่มมาพฤศจิกาแต่เราได้เตรียมตั้งแต่กันยาขุดเปิดทางน้ำไว้ก่อนช่วงน้ำมาจากหาดใหญ่จะส่งเครื่องจักรมาอยู่ที่นครศรีธรรมราช2 ชั่วโมงต้องถึงหน้างานเพื่อแก้ปัญหาเดือดร้อนเครื่องจักรเครื่องมือตอนนี้อยู่ในพื้นที่พร้อมเต็มที่นะครับหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางส่วนที่จัดเข้าแผนก็มาไว้ที่นครสุราษฎร์สงขลาตรัง3 จังหวัดก็อยู่ที่นราธิวาสประจำพื้นที่เต็มหมดแล้ว
บรรดาจุดเสี่ยงสูงเราต้องไปก่อน
ไปก่อนใช่ครับตอนนี้เสียงสูงนี่อยู่เต็มประจำพื้นที่แล้วครับตอนนี้
และนี่คือผู้บริหารเครื่องจักรกลที่รู้ปัญหาเข้าใจปัญหาเตรียมตั้งรับตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์
นโยบายที่กรมให้กำหนดก็เตรียมพื้นที่เตรียมบุคลากรและจัดสรรทรัพยากร 3 อย่างนี้รวมแล้วก็เป็น pattern ในการจัดการภัยก่อนหน้านี้น้ำท่วมเป็นเดือน พัฒนาการและรูปแบบที่เราวางไว้มันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นด้วยประสบการณ์และการเรียนรู้ ในภาคใต้ตอนบนลงสู่ภาคใต้ตอนล่างทางน้ำพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเราก็รู้จากที่ท่วมหลายวันก็เหลือน้อยลงน้อยลง เชื่อว่าน้ำท่วมก็ท่วมไม่นาน2 วัน 3 วันนะครับ
ตคด
ต้องคอยดู
ต้องคอย
สรุปตุบถ้ากระบวนการแก้ไขน้ำท่วมน้ำแล้งยังขาดองค์รวมของทั้งระบบมันก็จะเป็นไปอย่างนี้อีกหลายชั่วโคตรคนครับ
จกด.
จัดการดี
จัดการดี
<laughs>
ณวันนี้บ้านเรามีอุทกภัย แต่เราก็ยังร่วมใจคิดแก้ไข ปัญหา คนโน้นช่วยมั่ง คนนี้ช่วยมั่งตลอดเวลา เชื่อเถอะในวันข้างหน้าจะต้องดีกว่าวันนี้แน่นอน
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นวันที่เราควบคุมน้ำท่วมน้ำแล้งได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสจริงไหมเล่าจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้
เชื่อเถอะในวันข้างหน้าจะต้องดีกว่าวันนี้แน่นอน